อ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าสวัสดีนักเรียนอีก อ่าสวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พบกับครูนาในรายวิชาภาษาอังกฤษเช่นเคยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่บทที่เท่าไหร่แล้วคะ บทที่ สี่ แล้วใช่ไหมคะ บทที่ สี่ วันนี้เราจะถาม วันก่อนที่เราเรียนเราถาม how many เกี่ยวกับจำนวน คนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะ เป็นจำนวนเท่าไหร่ how many เราใช้คำว่า how many ใช่ไหมคะอ่า how many birds are there ก็คือนกมีจำนวนกี่ตัวใช่ไหมคะอ่าพอถามถาม how many แล้วเราถามอะไรอีกคะ เกี่ยวกับอายุต่อใช่ไหมคะ How old are you ก็คือคุณอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่าวันนี้เราจะมาต่อที่การถามเบอร์โทรศัพท์นะคะ What's your telephone number นะคะ เรายังอยู่เรื่อง number เหมือนเดิมนะคะอ่าวันนี้ถามเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ของนักเรียน What's your telephone number นะคะอ่าอ่าอย่างดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในหนังสือนะคะ สักครู่ค่ะ สักครู่ค่ะลูก เจอหรือยังคะ อ่า หน้า เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมคะ เปิดหนังสือหน้า เจ็ดสิบสี่ พร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า อ่า นักเรียนจำจำตัวเลข อ่า ได้ไหมคะ การท่องตัวเลข O N E หนึ่ง หนึ่ง แบบนี้จำได้ไหมคะ อ่า ไหนท่องให้คุณครูฟังหน่อยสิคะ O N E หนึ่ง หนึ่ง T W O สอง สอง ต่อไป T H R E E three สาม ต่อไป F O U R four สี่ ต่อไป F I V E five five ห้าต่อไป S S I X six หกต่อไป S E V E N seven เจ็ด ต่อไปนะคะ E I G H T eight แปด นะคะ ต่อไป N อ่า N I N E nine เก้าต่อไป T T E N ten ten สิบนะคะ อีกหนึ่งตัวที่เราต้องรู้นะคะก็คือ zero นะคะ C E R O zero นะคะ zero แปลว่าศูนย์นะคะ แปลว่าศูนย์อ่าอย่างวันนี้นะคะ What your telephone number? What your telephone number? ก็คือการถามถึงเบอร์โทรศัพท์ของนักเรียนอ่าอย่างในหนังสือของนักเรียนเขายกตัวอย่างมา ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด เก้า แปด หกอ่าแล้วเราจะเขียนเป็นภาษาเขียนได้อย่างไรนะคะ ภาษาอ่านได้อย่างไรนะคะ นั่นก็คือ ตัวแรกคือตัวอะไรคะ zero ใช่ไหมคะ zero ต่อไป two. Tell me in English, please. Tell me in English. อ่า ตัวแรกนะคะ first zero ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป two ตัวต่อไปค่ะ next five ต่อไปค่ะ three ต่อไปค่ะ four ต่อไปค่ะ seven ต่อไปค่ะ nine ต่อไปค่ะ eight อ่า the last one ตัวสุดท้ายค่ะ six อ่า โอเค เวลาตอบเราต้องตอบแบบนี้นะคะ ถ้าคุณครูกำหนดมา ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด เก้า แปด หก อ่า นักเรียนจะบอกคุณครูได้ว่าอย่างไร นั่นก็คือ zero two five three four seven nine eight แล้วก็ six นะคะ โอเค ต่อไป อ่า ต่อไปเรามาดูต่อไปนะคะ อ่า บทสนทนาตรงนี้นะคะ อย่างเราเรียนแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราเรียนแล้วใช่ไหมคะ How old are you? ก็คือการถามอะไรคะ How old are you? เขาถามอะไรคะ เขาถามอายุนะคะ อ่า อย่าง อ่า มี มีตัวอะไรคะ หนูกับแมวหรือเปล่า หนูกับเนอ่า หนูกับแมวใช่ไหมคะ อ่า I am nine เขาอายุเท่าไหร่คะ เก้าขวบ อ่า Are you ten? อ่า อีก อ่า ตรงนี้งู งูกับหนูใช่ไหมคะ Are you ten? อ่า แล้วงูตอบว่า No, I am not. I am eight อ่า เป็นยังไงคะ เขาถามอะไรคะนักเรียน เขาถามว่า เธออายุสิบขวบใช่หรือไม่ใช่ อ่า แล้วงูตอบว่าอย่างไรคะ No, I am not. I am eight. อ่า เขาอายุเท่าไหร่คะ เขาอายุแปดขวบ อ่า ต่อไปเรามาทวนกันนะคะ อ่า How many flowers are there? How many flowers are there? เขาถามอะไรคะนักเรียน Flower คืออะไรคะ Flower Flower คืออะไรลูก อ่า ดอกไม้ในในสี่เหลี่ยมข้างล่างเลยนะคะ อ่า เขาถามว่า how many flowers are there? Count them please. อ่า นับมันหน่อยสิ อ่า ช่วยนับหน่อย อ่า เป็นยังไงคะ Four flower ดอกไม้มีกี่ดอกคะ สี่ดอก Four flower ก็คือสี่ดอกนะคะ อ่า There are four flower โอเค อ่า there are four flower โอเค ต่อไป ต่อไปนักเรียนเปิดหน้า 77 นะคะ ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้ว อ่า อันนี้ให้นักเรียนดูในกระเป๋าของตัวเองนะคะ เขาโจทย์เขาบอกมาว่าเขาสักครู่นะคะ เดี๋ยวครูนาดึงมาทางนี้หน่อย อ่ะ เห็นไหมคะลูก เห็นพอยต์ไหมคะ เห็นใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขยายให้ใหญ่ขึ้นหน่อย อ่า ชัดขึ้นไหมคะ อ่า ชัดขึ้นนะคะ โจทย์เขาบอกว่า count the books, pencil and ruler in your school bag. Write number, draw them and answer the question. อ่า เขาบอกว่าให้นักเรียนนับจำนวนหนังสือ ดินสอและไม้บรรทัดที่อยู่ในกระเป๋าของนักเรียน จากนั้นวาดภาพสิ่งของเหล่านั้นนะคะ ลงบนภาพกระเป๋าใต้คำสั่งนี้แล้วตอบคำถามข้างล่าง อ่า เข้าใจไหมคะนักเรียน อ่า ในในกระเป๋าของนักเรียนนะคะ นักเรียนสมมุติขึ้นมาก็ได้นะลูกนะ อ่า อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะเขาบอกว่า how many books are there? How many books are there? อ่า อย่างตัวอย่างที่เขากำหนดมา หนังสือมีกี่เล่มคะลูกในกระเป๋าในรูปกระเป๋าค่ะ ในรูปกระเป๋าในหนังสือตรงนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ อ่า รูปหนังสือในกระเป๋าตรงนี้มีกี่เล่มคะนักเรียน มีสองเล่มใช่ไหมคะ อ่า เราก็ตอบไปว่า two books นะคะ เราตอบตรงนี้นะคะว่า two books นะคะ ตอบในหนังสือของนักเรียนเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะเขียนตัวอย่างคำตอบให้นะคะ อ่า มีเท่าไหร่คะ two ใช่ไหมคะ two books books อ่า ตอบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีให้ อ่า เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ อ่า เห็น คะ ใช่ค่ะ ในรูปกระเป๋าแล้วก็นักเรียนวาดรูปนะคะเอ่ออย่างข้อที่หนึ่งนักเรียนไม่ต้องวาดแล้วนะคะ เพราะเขาเขากำหนดมาแล้วว่าเป็นหนังสืออยู่สองเล่มใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ หนังสืออยู่สองเล่มตรงนี้นักเรียนไม่ต้องวาดแล้วนะคะสำหรับหนังสือ นักเรียนสามารถตอบในข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะว่า two books เหมือนที่คุณครูตอบนะคะ อ่า อ่า นะคะ อ่ะ มีใครไม่เข้าใจไหมเอ่ย มีใครไม่เข้าใจอีกไหม อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง how many pencils are there? How many pencils นี้นักเรียนตอบตามความเป็นจริงของนักเรียนเลยนะคะ ว่านักเรียนมีดินสอเท่าไหร่นะคะ อ่า แล้วก็นักเรียนก็อย่าลืมวาดรูปดินสอด้วยนะลูกนะ อ่า มีเท่าไหร่คะ สมมุติขึ้นมาเลยค่ะ ยาดาของยาดามีเท่าไหร่คะ ดินสอของยาดามีกี่แท่งคะ มีเท่าไหร่คะ สามนะคะ ยาดาก็ตอบว่า three pencil นะคะ T H R E E three แล้วก็ pencil นะคะ อ่า อย่าลืมเติม s ด้วยนะคะ เพราะมากกว่าหนึ่ง อ่า ถ้าใครตอบสามก็ตอบ three pencil ได้เลยนะคะ อ่า อ่า โอเค ต่อไป ข้อที่สามคุณครูถามของอารยา ของอารยามีเท่าไหร่คะ How many rulers are there? อารยามีเท่าไหร่คะ Two นะคะ ก็ตอบไปว่า two ruler นะคะ two ruler โอเค ของใครมีมากกว่าสอง มีมากกว่าสาม นักเรียนสามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ ของใครมีมากกว่าสองมีมากกว่าสามนักเรียนสามารถเขียนได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องตามที่คุณครูเขียนลงใน point นะคะ สามารถทำตามของตัวเองได้เลยนะลูกนะ จากนั้นก็นักเรียนก็วาดรูปดินสอในกระเป๋าในรูปกระเป๋านะคะ แล้วก็วาดรูปไม้บรรทัดในรูปกระเป๋าลงไปด้วยนะคะ ถ้ามีสามก็เขียนว่า three ถ้ามีสองก็เขียนว่า two ถ้ามีมากกว่านั้นก็เขียนตามจำนวนจริงได้เลยนะคะ ถ้ามีสี่ก็เขียน four ข้อไหนคะยาดา ข้อที่สาม how many ruler ลูก how many rulers are there ใช่ค่ะ ฮาวารีเสร็จหรือยังคะฮาวารี ฮาวารีทำถูกไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยระบายก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วนักเรียนค่อยวาดรูปก็ได้นะลูกนะ อ่ายังไม่เสร็จก็เขียนก่อนนะคะ ถ้าใครที่เสร็จแล้วบอกนะคะ คุณครูจะไป หน้าเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ หน้าเจ็ดสิบเจ็ดค่ะนาอีฟา อ่าวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อ่าเจอแล้วยังคะ อ่า โอเค เสร็จแล้วนะคะนาอีฟาเสร็จหรือยังคะ เมื่อกี้คุณอารู้สึกว่าได้ยินเหมือนเสียงโรเฮตโรเฮตไม่เข้ามาเหรอคะไม่เข้ามาทีเนาะ อ่า ทำถูกไหมคะนายฟา นายฟาเขาถามว่า how many books are there ข้อที่หนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ข้อที่หนึ่งเขากำหนดมาแล้วว่าเป็นหนังสืออยู่สองเล่ม ก็ตอบว่า two book นะคะ two books นะคะอ่าข้อที่สอง how many pencils are there ก็คือเขาถามจำนวนไม้เอ่อดินสอนะคะ ดินสอที่อยู่ในกระเป๋าของหนูมีจำนวนเท่าไหร่ หนูก็เขียนตามความเป็นจริงเลยนะคะ ถ้าหนูมีสองหนูก็เขียนว่า two pencil ถ้ามีสี่หนูก็เขียนว่า four pencil นะคะ ถ้ามีห้าก็เขียนว่า five pencil นะคะ อ่าข้อที่สามเขาถามว่า how many rulers are there ก็คือเขาถามเกี่ยวกับอะไรคะ ไม้บรรทัดใช่ไหมคะอ่าไม้บรรทัดของเรามีเท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนได้เลยว่ามีเท่าไหร่ มีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกก็เขียนได้เลยนะคะ โอเค นักเรียนสามารถเปิดดูตัวเลขไปที่หน้า เจ็ดสิบสี่ นะ เจ็ดสิบสี่ เขาเขียนตัวเลขให้เรา O N E หนึ่ง T W O สอง สามารถเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบสี่ ดูได้เลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ อารยาเสร็จหรือยังคะ อ่าอยู่ข้อสามแล้ว ซุลฟาเสร็จหรือยังคะซุลฟา อ๋อ วาดรูป เดี๋ยวค่อยวาดก็ได้ฟา เดี๋ยวเปิดหน้าต่อไปก่อนนะ วาดวาดแต่หนูค่อยวาดก็ได้ลูก แต่ว่าเปิดหน้าต่อไปก่อนนะ ให้นักเรียนเปิดหน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ อ่าเสร็จแล้วเปิดหน้า เจ็ดสิบแปด ต่อเลยนะคะ อานันต์เสร็จหรือยังคะอานันต์ อ่าเสร็จแล้วนะคะ อ่าถ้างั้นนักเรียนเปิดหน้า เจ็ดสิบแปด ต่อนะคะ มีใครยังไม่เสร็จอีกไหมคะ อ่าใครยังไม่เสร็จคะ นายอีฟาใช่ไหมคะ เออนายอีฟาทำก่อนลูก อ่า เปิดหนังสือหน้า เจ็ดสิบแปด ตอบเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า อ่าสำหรับคนที่เสร็จแล้วเปิดหนังสือหน้า เจ็ดสิบแปด ก่อนเลยนะคะ อ่าเขาบอกว่า look and answer the question ก็คือให้ดูรูปภาพและตอบคำถาม ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า how many flowers are there เขาถามเกี่ยวกับดอกไม้ ดอกไม้มีกี่ดอกคะ ตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ อ่า one two three four five five flowers ก็คือดอกไม้มีกี่ดอกคะลูก ดอกไม้มีห้าดอกใช่ไหมคะ มีห้าดอกนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาถามว่า how many dogs are there ก็คือ dog dog ก็คืออะไรคะ สุนัขใช่ไหมคะ สุนัขมีกี่ตัวคะสุนัขหนึ่งตัว นักเรียนก็ตอบว่า one dog นะคะ ไม่ต้องเติม s นะคะ หรือไม่ อ่า ไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะว่าสุนัขมีแค่หนึ่งตัว อ่า ธนาวุฒิเพิ่งเข้ามา ธนาวุฒิครับ เปิดหนังสือหรือยังคะ เปิดหนังสือหน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ อ่านายฟ้าเสร็จหรือยังคะ ครับ อ่า ยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วบอกนะคะ อะไรครับ ธนาวุฒิ อ่า เพิ่งเข้ามา ธนาวุฒิเปิดหนังสือหน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษ เมื่อกี้คุณครู นี่ นี่คุณครูให้เพื่อนทำ point ที่คุณครูขึ้น point อยู่ตอนนี้ก็คือหน้า หน้าเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด นะ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด อ่า ที่คุณครูขึ้น point ให้อยู่เมื่อกี้นี้ ก็คือหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ข้อสามเขาถามว่า ข้อสาม ข้อสามหน้าไหนคะ อ่า หน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ How many birds are there? Bird ค่ะ bird bird คืออะไรคะ bird อ่า นักเรียนนับจำนวนนกเลยนะคะ ว่ามีจำนวนกี่ตัว one two three four ข้อสาม How many birds are there? อ่า ต่อไป หน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ seventy-eight เจ็ด เจ็ดกับแปดนะคะ เจ็ดสิบแปด ฮะ ข้อไหนแล้วคะ ข้อสี่ How many boys are there? เด็กผู้ชายมีทั้งหมดกี่คนคะ อ่า one two อ่า เล่นชิงช้าอยู่กี่คนคะ สองคน เล่นบอลอยู่ สองคน เล่น อ่า อะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ย เก้าอี้โยกนั้น หนึ่งคนใช่ไหมคะ เล่นทรายอยู่หนึ่งคน แล้วก็สไลเดอร์อีก สองคนใช่ไหมคะ อ่า one two three four five six seven eight กี่คนคะ กี่คนนักเรียนนับได้กี่คนลูก แปดคนใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ ผู้ชาย อ่า อ่า เด็กผู้ชายมีจำนวน อ่าต่อไปข้อที่ ห้า ข้อสุดท้าย How many balls are there? อ่า ball คืออะไรคะ ball ลูกบอลใช่ไหมคะ อ่า ลูกบอลมีจำนวนกี่ลูก อ่าหนึ่งลูกตอบเลยค่ะหนึ่งภาษาอังกฤษว่าอย่างไร One ball ไม่ต้องเติม s นะคะ อันไหนที่มีแค่จำนวนหนึ่งตามหลังคำศัพท์นั้นนักเรียนไม่ต้องเติม s นะคะ อ่า นายฟ้าเสร็จหรือยังคะนายฟ้า นายฟ้าอยู่ข้อไหนคะ อยู่หน้าไหนแล้ว หน้าหน้าเจ็ดสิบเจ็ดนายฟ้าเสร็จ หน้าเจ็ดสิบเจ็ดนายฟ้ายังไม่เสร็จเหรอคะ ค่ะ ข้อสามถามว่า how many ruler นะคะ ruler are there ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอเค ถ้าเสร็จแล้วนะ ค่ะ ข้อห้าเขาถามว่า how many ball are there ball ball ลูกบอลค่ะ ครับ วาดรูปในในกระเป๋านี่รูปกระเป๋าอ่ะ อิลฮัมเห็นรูปในกระเป๋าไหม อิลฮัมเห็นรูปกระเป๋าไหมอิลฮัมวาดรูปในรูปกระเป๋านี้ได้เลยนะคะสำหรับหน้า เจ็ดสิบเจ็ด อิลฮัมวาดรูปในกระเป๋าได้เลยนะคะ โอเค พรุ่งนี้วันเสาร์ลูก <laughs> พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้พักผ่อน อ่า ใครที่เสร็จแล้วนักเรียนก็ไปวาดรูปหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ต่อนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่า ถามครูนา ครูนาไม่ทราบเหมือนกัน เรียนวิชาอะไรคะ วิชาถัดไป วิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ กับครูดาใช่ไหมคะ คุณ <laughs> อ่าใครยังไม่เสร็จหน้าไหนคะ อ่าคนที่เสร็จแล้วนักเรียนสามารถออกจากห้องแล้วก็ไปเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะคะ แล้วก็ยาดาวาดรูปในกระเป๋าเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะระบายสีเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้างั้นระบายสีก่อนนะคะแล้วก็เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะ ระบายสีจะสวยกว่า <laughs> วาดในกระเป๋าได้เลยนายฟ้าเสร็จหรือยังคะนายฟ้า เสร็จแล้วนะคะโอเคเสร็จแล้วนายฟ้าเปิดหน้าเจ็ดสิบเจ็ดต่อได้เลยค่ะเจ็ดสิบแปดต่อได้เลยนะคะ เจ็ดสิบแปดต่อได้เลย ค่ะ อะไรครับอิลฮัม อัลฮัมเสร็จหรือยังอัลฮัมอัลฮัมเจมุเสร็จหรือยังคะ อ่าโอเคสุลฟัตเสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วยังฟัตอ่าโอเค โอเคค่ะ มูฮัมหมัดไฮรีนเสร็จหรือยังคะมูฮัมหมัดไฮรีน ค่ะ โอเค ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ ครับ อ่าธนาวุฒิทำไปก่อนธนาวุฒิทำไปก่อนค่ะธนาวุฒิไม่เข้าใจตรงไหนธนาวุฒิถามได้เลยนะคะ
ถึงแล้วล่ะ ส้มได้กินสักที
Gak apa?
ส้ม
Tak dengar.
ส้ม
Oh, ยังไม่ถึงไหนอ๋อถึงแล้วเหรอ ถึงที่
เลยอ่ะ
ใครยังไม่เสร็จหน้าไหนคะบอกคุณครูนะคะ